พูดตามพี่นะห้ามหัวเราะผัวทิ้งเราไปเราลำพึงลำพันอยู่คนเดียวในบ้านของเรา5 4 3 2 action เกิดมาเป็นชีวิต
เกิดมาเป็นชีวิต
ชัดเกิดมาเป็นชีวิต
เกิดมาเป็นชีวิต
ใช่สิ
ใช่สิ
ชีวิตของฉัน
ชีวิตของฉัน
อีสมศรีหีบหัก
อีสมศรีหีบหัก
ไม่ตกใจนะเอกชื่อสมศรีนามสกุลหีบหัก
ครับพูดดังๆนะลูกพูดชัดๆและ acting นี่ต้องใส่อารมณ์ผัวทิ้งเราไปเราเสียใจและเราประกอบกับความแค้นด้วยต้องมี acting ท่าทางนิดนึง
ใช่
เนี่ยกำมือแน่นๆเนี่ยแค้นพระเอกไง มองพระเอกไปเกิดมาเป็นชีวิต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 ชีวิต
เกิดมาเป็นชีวิต <laughs> อะไรของมึง อะไรของมึงอะ ไปแกล้งนางเอกกูไม่ได้อย่าไปแกล้งเขา
ชีวิตกูมีความสุขแล้ว
<laughs> ถือไม้ไว้ถือไม้ไว้อย่าทะลึ่งกับน้องเขาไม่เอา มึงนี่ เห็นผู้หญิงไม่ได้มึงเนี่ย เกิดมาเป็นชีวิต
เกิดมาเป็นชีวิต
ชีวิตของฉัน
ชีวิตของฉัน
อีสมศรีหีบหัก
อีสมศรีหีบหัก
มึงไม่รักกูแล้ว
มึงไม่รักกูแล้ว
ไอ้สมถวยคงควรคอย
ไอ้สมทวยของคนคอย
อย่าชำเลืองครับมองชัดๆมองชัดด้านหน้าครับ ผิดช่างมันพูดเลยนะครับมึงไม่รักกูแล้ว
มึงไม่รักกูแล้ว
ไอ้สมถวยคงควรคอย
ไอ้สมทวยคงคุณคอย
มึงจำไว้นะ
มึงจำไว้นะ
มึงไปรักลูกเจ้าของร้านทอง
มึงไปรักลูกเจ้าของร้านทอง
มึงอยากกินหมูหมึกกุ้ง
มึงอยากกินหมูหมึกกุ้ง
หมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้ง
หมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้ง
หมูหมึกกุ้งเสีย
หมูหมึกกุ้งเสีย
กูเอาไปหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง เฮ้ยนางเอกเศร้าอย่าหัวเราะอย่าหัวเราะ พูดเลยพูดเลยผิดช่างมันเอาเดี๋ยวเข้ากล้องเอาใหม่กล้องเอาใหม่ฮะ action ใหม่นะครับ5 4 3 2 action หมูหมึกกุ้งเสีย
หมูหมึกกุ้งเสีย
กูเอาไปหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
กูเอาไปหุงตุ๋นต้มนึ่ง
อีเหี้ยอุ่นหายอุ่นหาย
พี่อย่าไปด่านางเอกดิ
อีเนี่ยอีเนี่ยอุ่นหาย
เขาบิดนิดหน่อยเอาใหม่เอาใหม่
มึงจำไว้นะ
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 มึงอะจำไว้นะ ไปรักเจ้าของร้านทอง
ไปรักเจ้าของร้านทอง
ร้านอาเฮียหลีอาหลีเฮีย
ร้านอาเฮียหลีอา
เดี๋ยวจะผิดจะผิดจะผิดนะ28ลักษณะคงไม่พลาดแล้วอย่าเพิ่งผิดนะ มึงจำไว้นะ
มึงจำไว้นะ
ลูกเจ้าของร้านทอง
ลูกเจ้าของร้านทอง
เขาไม่รักมึงหรอก
เขาไม่รักมึงหรอก
มึงพากูไปหายาย
มึงพากูไปหายาย
กูอุตส่าห์ซื้อลำไยไปให้
กูอุตส่าห์ซื้อลำไยไปให้
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินลำไยน้ำยายไหลย้อย
นี่คนไทยมันคนไทยไหมเนี่ย คนไทยใช่ไหม
บทมันยากอะบทมันยาก
มึงจำไว้นะ
มึงจำไว้นะ
ถ้ามึงกลับมาเมื่อไหร่
ถ้ามึงกลับมาเมื่อไหร่
เจอดีแน่
เจอดีแน่
แล้วผัวเดินทางกลับมาผัวในบทเราเป็นผัวนางเอกฮะเดินทางมาโอเคไหมฮะเดินทางมาโซซัสโซเซมาเลย5 4 3 2 action พระเอกเดินทางมาครับ อย่าเพิ่งมาถึงตรงนี้ เดินแล้วมาหยุดแค่ตรงนี้ก่อน5 4 3 2 action สี
สี
สีจ๋า
สีจ๋า
เฮ้ยเฮียนี่เมาเหมือนนะเสียงเมาเหมือนนะ เอาใหม่สี
สี
พี่สมทวยคงควรคอยมาแล้ว
พี่สมทวยคงคน
ชัดดิน้องก็จะเล่นเต็มที่
อีกเที่ยวพี่
เอาใหม่สี
สี
พี่สมทวยคงควรคอยมาแล้ว
พี่สมทวยคงคนคุย
เปิดประตูรับด้วย
เปิดประตูรับด้วย
เอ๊ะเสียงใครอะ
เอ๊ะเสียงใคร
พระเอกเคาะประตู3 ครั้งเคาะ ไม่ทันเอาใหม่เขาเคาะ3 ครั้ง ไม่เหมือนไม่กับหมูเนี่ยมาเนี่ยพระเอกเคาะประตู3 ครั้ง
สี
เปิดประตูรับพี่ด้วย
เปิดประตูรับพี่ด้วย
แล้วพระเอกเคาะประตูอีก3 ครั้ง สี
สี
เปิดประตูรับพี่ด้วย
เปิดประตูรับพี่ด้วย
แล้วพระเอกเคาะประตูอีก3 ครั้ง
เมื่อไหร่มึงจะเปิดสักทีเนี่ย
ฟังได้หรอกฟังได้หรอก เอ๊ะเสียงใครเนี่ย
เอ๊ะเสียงใคร
แล้วพระเอกนางเอกเดินไปเปิดประตูฮะเปิดประตู5 4 3 2 action นี่เปิดประตูเปิดตู้เสื้อผ้าเนี่ย เปิดประตูอย่างนี้ในเวลาเปิดประตูเนี่ยเราเปิดประตูปุ๊บ เฮ้ยฮะตกใจเห็นพระเอกมาเข้าใจไหมครับเข้าใจไหมฮะเอาใหม่นะครับ5 4 3 2 action ฮะ สี
สี
พี่มาแล้ว
พี่มาแล้ว
ทำไมเสียงกระสาบจังเลยฮะ
กูเจ็บ
เนี่ยพระเอกมันเจ็บใจที่โดนนางเอกทิ้งไป
ไม่เจ็บไอ้เนี่ย
เฮ้ยไม่เจ็บอันนี้มันการแสดงนี่มันของเล่น คุกเข่าลงคุกเข่าลงใกล้ๆนางเอกใกล้ๆใกล้ๆนางเอกสี
สี
พี่มาแล้ว
พี่มาแล้ว
คิดถึงสีจังเลย
คิดถึงสีจังเลย
สีจ๋า
สีจ๋า
นี่มองเฮียอะไรนะฮะ
อ้าวนึกว่าหน้าสี
สีอยู่ด้านบนหน้าอยู่ด้านบน มึงกลับมาทำไม
มึงกลับมาทำไม
ออกจากบ้านกูไปซะ
ออกจากบ้านกูไปซะ
พี่ไม่ไป
พี่ไม่ไป
ทำไมไปมึงเจอดีแน่
ถ้าไม่ไปมึงเจอดีแน่
ถนัดซ้ายถนัดขวาฮะ ถนัดขวาเอามากลับข้างกลับข้างครับ ไปกลับไปทางโน้นเร็วๆไปทางโน้นนะครับ เร็วๆพระเอกไอ้เหี้ยชักช้าเหลือเกิน
สีจ๋า
อยู่นี่ เข้าใจไหม อ่ะด้านนี้แล้วน้ำหน้าเศร้าๆสีจ๋า
สีจ๋า
พี่ไม่กลับ
พี่ไม่กลับ
มึงไม่กลับ
มึงไม่กลับ
เจอดีแน่
เจอดีแน่
นางเอกใช้มือซ้ายจิกหัวพระเอก จิกจิกแล้วจิก จิก ไอ้ไม่ถนัดไม่ถนัดเอ้ยถนัดขวาเหรอฮะย้ายฝั่งย้ายฝั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้คนจะได้เห็นทำไม เร็วๆจะเร็วๆจะช้าเร็วๆเร็วๆ
สี
อยู่นี่ ไอ้นั่นไม่ไอ้ข่วยคนละคนไอ้ข่วยคนละคนกัน นางเอกใช้มือซ้ายจิกหัวพระเอกจิก จิก จิกไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นอันนี้นี่ดูตัวอย่างหมู นี่ดูตัวอย่างนางเอกมึงกลับไปซะ มึงกลับไปซะ
กลับไปซะ
ถ้าไม่กลับ
ถ้าไม่กลับ
เจอดีแน่
เจอดีแน่
แล้วนางเอกใช้มือซ้ายจิกหัวพระเอก จิก จิกจิกเดี๋ยวเดี๋ยว ทำอะไรฮะ
จิก
ผิดแล้วผิด จิกแล้วกระชากเข้ามาอย่างนี้เอาไหมฮะ ใช้มือซ้ายจิกหัวพระเอกจิกเฮ้ย อย่างนี้เลย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวครับ รับรองไม่โดนแน่นอนถ้าโดนเดี๋ยวจมูกมันหักปล่อยมันแล้วนางเอกใช้มือซ้ายจิกหัวพระเอกจิก กระชาก เงื้อมือขวาขึ้น ตบไปที่หน้าพระเอกตบ ตบ แรงๆเลยไม่ต้องกลัวแรงๆเงื้อมือขวาขึ้นตบไปที่หน้าพระเอกตบ เดี๋ยวเดี๋ยว ข้างล่างได้ยินไหมได้ยินไหมครับพี่ได้ยินไหม ได้ยินไหมครับ เฮ้ยไม่ได้ยินนะไม่ได้ถ้าไม่ได้ยินนะมันจะไม่ผ่านนะไดล็อกจะไม่ผ่านนะฮะเพราะในกล้องเสียงจะไม่เข้ามาในกล้องนะฮะ
โอเค ครับมันเป็นการแสดงครับนะโอเคครับ
การแสดงอีกรอบนะฮะ ให้ข้างล่างได้ยินด้วยแล้วนางเอกใช้มือซ้ายจิกหัวพระเอก เงื้อมือขวาขึ้น ตบไปที่หน้าพระเอก เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งบอกตบให้ตบนะฮะ มือขวาขึ้น ตบไปที่หน้าพระเอกตบ ได้ยินไหมฮะ ไม่ต้องกลัวนะนี่ ตบไปเต็มที่เลยอันนี้เป็นหน้าไฟเบอร์ทำมาจากยันฮีนะฮะ ไม่เจ็บตบไงก็ไม่เจ็บนะครับตบได้เต็มที่เลยเดี๋ยวแอบแดกเหล้ามานะมึงเนี่ย หน้าแดงเลยสัตว์แอบแดกเหล้ามา ใช้มือซ้ายจิกหัวพระเอก เงื้อมือขวาขึ้น ตบไปที่หน้าพระเอกตบ สี พูดไปเลยเดี๋ยวตอนท้ายสุดจะมีบท love scene ไง
โอเค
สีกล้าตบพี่เหรอ
สีกล้าตบพี่เหรอ
สีไม่รักพี่แล้ว
สีไม่รักพี่แล้ว
ถ้าสีกล้าจริงแล้วก็
ถ้าสีกล้าจริงแล้วก็
ส้นตีนมีไว้ทำไม มันเป็นบท love scene ตอนจบไง
โอ้โห
พอนางเอกจะทำเราปุ๊บจะสงสารเราสี
สี
ถ้าสีไม่รักพี่แล้วก็
ถ้าสีไม่รักพี่แล้วก็
ส้นตีนมีไว้ทำไม
ส้นตีนมีไว้ทำไม
มึงกล้าท้ากูเหรอ
มึงกล้าท้ากูเหรอ
มึงกล้าท้ากูใช่ไหม
มึงกล้าท้ากูใช่ไหม
แล้วนางเอกถอดรองเท้าออก ด้านขวาด้านขวา ถอดออกไม่มันมีบท love scene ตอนจบไงเอาเต็มที่เลย มึงไม่กลับไปใช่ไหม
มึงไม่กลับไปใช่ไหม
มึงเจอดีแน่
เจอดีแน่
แล้วนางเอกยกเท้าขวาขึ้นประคองนางเอกไว้ยกเท้าขวาขึ้น ยกค้างเลย ที เราไม่ต้องกลัวใกล้ๆ มึงกลับไปซะ
มึงกลับไปซะ
ไม่กลับเจอดีแน่
ไม่กลับเจอดีแน่
กูไม่กลับ
โอ้ไม่กลับ
นางเอกยกเท้าขวาขึ้น ถีบไปที่พระเอกถีบ อีสี สีจ๋าทำไมทำกับพี่อย่างนี้
ทำไมถึงทำพี่อย่างนี้สีจ๋า
พี่จ๋า
พี่จ๋า
ฉันขอโทษนางเอกค่อยเชยคางพระเอกขึ้นแล้วค่อยเชยคางพระเอกขึ้น สีไม่โกรธพี่ใช่ไหม
ไม่โกรธพี่ใช่ไหม
พระเอกลุกขึ้นนะลุกขึ้นลุกขึ้นเดี๋ยวลุกขึ้นเร็วๆ ฉันไม่โกรธพี่หรอกจ้า
ฉันไม่โกรธพี่หรอกจ้ะ
ฉันขอโทษ
ฉันขอ
นางเอกก็ค่อยเอาหน้าใกล้ๆพระเอกใกล้ๆฮะกล้องจับมากล้องจับมาครับใกล้ๆมองตรงๆครับ ตามองตาครับแล้วนางเอก ถุยน้ำลายใส่หน้าพระเอกถุยถุยอะไรถุย
เดี๋ยวรถซีนอะไรวะเนี่ย
โอ้ขอบคุณน้องเขามาก
โอเค
ขอบคุณน้องเขามากที่อุตส่าห์นะครับมาร่วมแสดงเป็นนางเอกด้วยขอเชิญคุณแป๊บนะคุณแป๊บ
โอเคครับ
มอบรางวัลให้กับน้อง 2,000 บาทครับผม
โอเคครับฮะเดี๋ยวโอนบัญชีไว้เลยนะครับนะฮะเดี๋ยวแปะไว้ที่หลังรถนะฮะ
เดี๋ยวบอกเลขบัญชีไว้
เออ
ขอบคุณน้องมากเดี๋ยวน้องลงไปพักผ่อนก่อน น้องไปโอ้ไอ้เหี้ย เดินไปเอารองเท้าก่อนนะขอบคุณมากครับ
โอเค
เดี๋ยวหมูตังค์ให้น้อง200เลย ให้น้อง200เร็วๆน้องเขาพิการนะขาไม่เท่ากันไหมนะ ให้น้อง200โหนมาอ้อมมา อ้าวไอ้เหี้ยเนี่ยกระเป๋าตังค์หรือบ้านผีสิงเนี่ยสัตว์ ให้น้องเอาไป200 100 บาทครับ เอาไปซื้อยาหม่องนวดมือนะนวดมือ เพราะมือเขาอาจจะเจ็บนะ อันนี้พระเอกมิวสิกของเราเดี๋ยวเรื่องต่อไปก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง